เซอร์
ยิงที่กูได้ยืมชิปปูนไปไหมให้คืนยัง
ขอไปคราฟครีมก่อนแล้วกัน
จองแลนส้ม
อ๋อน่าจะยืมแค่
น่าจะไวสุด
ขอซื้อปืนต่อ
ช้าสุดเลยแลนส้ม
อะไรนะ
ใช่หรอ
ได้สิ แล้วจะใช้อะไรอ่ะ
จีน
ใช้ไม้ไง
ลงมาลงมาผม
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ให้มาขอซื้อเลยนะเนี่ย
รุ่นใหญ่ไหน
ลองสนามบอล
รุ่นใหญ่เราไง
หลายคนด้วยดิรุ่นใหญ่แก๊งเรามันเยอะมากเลย
บอส ให้มาขอซื้อเซอร์ไงเลยมาขอ จากใจ
โอเค บอกบอสดันให้ใหม่เลย
เขาบอกเซอร์เล่นไม้ดีเขาบอกว่าตึงควรเหมาะกับการเล่นไม้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาจริงๆ
ด่าเซอร์โง่อยู่เลยนะบอสอ่ะ
ไม่มีใครด่าอันนี้คุยให้แล้วบอกว่าเหมาะกับไม้ ไม่มีฟรีจริงๆเหมาะกับไม้เหมาะกับมีดถ้าได้ตังค์ไปเนี่ย
เฮ้ยได้ว่ะ
เราจะได้มีดหรือ M9 หรือไม้เลยนะแต่ขอซื้อต่อได้ไหมล่ะ คือซื้อมาคอปก็ช่วยทุกอย่างนะแก๊งก็ช่วยรัน มาตั้งไวมาตั้งแต่เช้าอยู่ยันมืดมีปืนกระบอกนึงก็สามารถช่วยเพื่อนได้นะ
เอาดีๆแล้วเซอร์ใช้อะไรอ่ะ
ใช่ไหม
ไอ้เซอร์ใช้แค่ไม้อะนะ
ใช่ก็เดี๋ยวคอปยิงเซอร์ซ้ำไง
คอปยิงเซอร์ซ้ำแปลกๆ
ใช่ไงเอาก็ยิงแล้วก็ไปซ้ำไง ถูกไหมล่ะ
ไอ้เกมไม่ไปแบ็คมาร์เก็ต
มือปืนอ่ะ
สัตว์นรก
เอาให้ได้เลยดิ
ขอซ่อมบ้างไอ้เหี้ย
ได้ครับขอได้
ถือกันตั้งหลายคน
อยากซ่อมอ่ะเพื่อน
แต่เขาให้มาซื้อเซอร์
คือมันไหวแล้วนี่
ได้หรอ
ใช่ครับมีหลักฐานหมดทุกอย่างทุกคนอยู่เกือบ
เป็นไงเพื่อนกูชนให้
20 คน
สวยสวยแท็กสวยสวยมาก
ใครวะเนี่ยเอาไม่ใช่เทลเหรอ
ใช่ครับ
สเตฟาน
ไม่เชื่อถามทุกคนได้
เสียใจว่ะ
สวยจัด
ทำอะไรมีนายไง
ลูก
เงินล้านโดนหลวดไล่
อยากให้เซอร์เผื่อได้ M9 ได้อาวุธอื่นแบบรันกว่านี้แบกกว่านี้
ก็ได้นะ
ทำเพื่อน
โหดกว่านี้ไงโหดกว่าคืออันนี้ไม้ก็โหดอยู่แล้วไม้ก็คือเห็นแววแล้วไงว่าไม้โหดกว่านี้
อันนี้ติดยอจัดนั่นน่ะ
เอาไม่ติดยอพูดความจริง
แต่ว่าเซอร์เล่นโง่อยู่เลย
ใครว่าไม่เคยว่า
บอสไง
เขาไม่ถึงไงแต่เขาบอกเนี่ยเหมาะละเนี่ยเล่นไม้เหมาะเขาพูดข้างหลังไงแต่คือเขาไม่อยากชมเพราะชมเดี๋ยวเซอร์เหลืองไงเขาเลยไม่กล้าชม
พูดไปเรื่อยอ่ะ
จริงๆไม่ได้พูดไปเรื่อยเขาพูดจริงเขาไม่อยากชม
5M เลยนะปืนอ่ะ
ใช่ 5M ไง ก็เดี๋ยวหลังประมูลเสร็จก็เดี๋ยวเอาให้
เนี่ยก็ไปกันซะอย่างเงี้ย
เอาจริงๆ เขาพูดมางี้แล้วมันจะทำให้เราสามารถคุมหลูปได้ แล้วเขาแบบสามารถปี่ไปช่วยนู่นช่วยนี่โดยที่มีปืนกระบอกเดียวของเสื้อช่วยชีวิตคนในแก๊งอ่ะให้ได้ตู้กันอ่ะใช่เตอร์คิดดูดิถ้าเขามีปืนสามารถปี่ไปแลนส้มปี่ไปสาจีนอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเองนะถูกปะล่ะ จะครอบช่วยได้ทุกอย่างเลย
อย่างนั้นเหรอ
จริงเพื่อแก๊งที่ดีขึ้นเลยนะ
แล้วเซอร์ก็ถือไม้กับสวิตช์เบสอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวถือ M9 ได้ตังค์ไป 5M ไงตีติดอยู่แล้ว
ไม่น่าได้ถึงไม่น่าได้ถือนะ 5M เนี่ย
ก็เดี๋ยวเตอร์ก็มีอยู่แล้วแต่มีไม้อันเดียวก็พอนั่งกับคอปยิงเตอร์ซ้ำเนี่ย combo ใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแห่ง LK เอาจริง
เบลลี่น้องเอ็งคิดว่าไงวะนั่นน่ะ
อืม
พี่ควรเอาปืนให้คอปไหม
ควรครับควร
ๆเห็นไหมหมายถึงว่าถ้าเรามองตามหลักการคือมันมีประโยชน์ไง
เซอร์เล่นไม้คมครับเล่นไม้คมากกว่า
เห็นไหมคือคนมีแววอ่ะมันจะเห็นกันอันเนี้ยจริงๆไม่ได้โกหกคนมีแววจะเห็นกัน
ใช่ ผมก็เห็นอยู่ตีป๊อกป๊อกเลยอ่ะ
แต่ที่เขาด่าเพราะว่าเขาไม่อยากให้ได้ใจเฉยๆเข้าใจไหม
ใช่คำ
แอบยิ้มกูว่าแอบ
ด่าคือ การกระตุ้นแรงผลักดันพี่คอปลองด่าสิ
กูไม่ได้
ลมเต็มหูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาจริง
เนี่ยแบบลมเต็มหูเซอร์แล้วจะเป่าอะไรขนาดนี้เนี่ย
ๆมันไม่ได้โกหกนะใครๆก็พูดกันเดี๋ยวรอภาคบ่ายมาไหมล่ะลองถามดูเมื่อวานบอสพูดอยู่กันเกือบ20คนที่แลนส้มตีกันกับทิปเปิลเอ็กเขาบอกเนี่ยเขาเนี่ยมึงไปเอาปืนเตอร์เลยเนี่ยช่วยได้เยอะเนี่ยเราขอเขาดีๆเออเดี๋ยวผมไปคุยดีๆครับเผื่อเขาให้พูดงี้
ผมยัง
เขาพูดไปเอาปืนที่เซอร์ที่มันเล่นโง่มันมีไปก็เท่านั้นเปล่า
ไม่ใช่เขาบอกไปเอาปืนที่เซอร์เลยเล่นไม้โหดให้เล่นไม้อ่ะดีแล้วแล้วมึงไปยิงเขาพูดอย่างนี้เลยเล่นไม้ได้ไม่กากพูดอย่างนี้เลยก็พอได้เขาบอกอย่างเงี้ยซ้ำได้ง่ายๆถ้ามีปืนมีนายที่ยิงล้มอ่ะ
โอเคหลังประมูลว่ากันอีกที
เอาตัดสินใจเลยได้ไหมล่ะโอเคเตอร์รับปากเบบี้รับปากด้วยน้อง
ผมยังโกรธพี่อยู่เลยวันนั้นพี่ตีไม้ติดผมตีไม่ติดอ่ะ
เอา
งอมอยู่เนี่ย
กูผิดอีกเหรอ
แต่พี่เซอร์เล่นไม้คมพี่เอาปืนให้เขาไปเถอะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เล่นอันนี้ชมเลยว่าเล่นคมเล่นคมจริงไม้ผมยังไม่คมเลยหัวยังอ่อนอ่ะจังหวะพี่แข่งโป๊กอ่ะ
เนี่ยแหละเหม่งเรียกแล้วน่ะ ปาไปสภาเลยไปเหตุให้เลยปะ
เออยังรอเขามาก่อนมีตังค์ไม่ถึงมี2 ล้านกว่าเองเฮ้ยเดี๋ยวยิ้มโอเคเดี๋ยว
เอาไปใช้ก่อนก็ได้ไงแต่ว่าไม่มีลูกนะ
อ๋อไปใช้ก่อนได้เหรออุ้ยได้ขอบคุณครับไป
อยากค่าเทรด100,000อ่ะสภา
ได้ขึ้นรถเลยขึ้นรถมาขึ้นตัวแรงอ่ะขึ้นตัวแรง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 
โอ้ยแล้วผมทิ้งผมเลยเนี่ย
เออใจเย็นน้องชายเดี๋ยวพี่ขออนุญาตก่อน
ค่าเป่าหมู100,000นะพี่คอป
ไม่มีลูกเหรอ
ใช่ไม่ใช่น้องมันมา
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่มีลูกเหรอ
ไม่มี
ทำให้เอาไหม
ครับจองร้านอีโคนะครับเหลือ6 นาที
แปลกๆนะ
โอ้โหกูรักกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยบอมมือกูเล่นไอ้บอมมือกูเล่น เออยอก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 ละเล่นละเล่นไปถึงลูกปืนเดี๋ยวทำให้ไง
แล้วเซอร์ไม่มีปืนแล้วเซอร์จะเล่นยังไง
เข้าได้แต่
เล่นไม้ไงก็เดี๋ยวคอปยิง
เราจะให้เซอร์มีลูกไปทำไม
ตอนนี้แลนเราก็เหมือนแบบพื้นที่ทั่วไป
อ๋อไม่คอปทำปืนใส่ที่ได้มาไงคอปทำเองไง
ถ้าจังหวัด
ปืนเอง
คือแบบ
เฮ้ยขับรถล็อกเลยเฮ้ยเป็นไรวะ
ประมาณ
เหี้ย
มีเตรียมกันมาหรือเปล่าเดี๋ยวมีค่า
ตึก24
โอ้โหไม่มีเตรียมจากใจจริงเลย
ขอทำ400ก่อนได้ไหม
ไปเตรียมที่ไหนอะ
ขึ้น3 ล้านไปเลย
เปิดมาแล้วตามกู
พันอ่ะเยอะปะ
ถามเจอบ้านได้ปะ
ผมกลับบ้านใกล้ถึงแล้ว
ผมซ่อม400อยู่แป๊บนึงได้ยินเสียงหมอแล้วไม่ใช่
เอกจาแดงขำเหี้ยอะไรกูไม่ได้จีบเขากูขอปืนแล้วก็ต้องพูดจาดีๆกับเขาสิถ้าไปนั่งด่าเขาเขาจะให้เราไหมล่ะเออมันไม่รู้กันเลยเว้ยมึงก็เห็นหลังกูก็อยู่นะหลังกูก็เข้ากูก็หัวแตกอีก
ไม้เห็น
เห็นกันอยู่แหม
แลนฟ้าแลนแดงแลนแดงแลนแดง
แม่งให้กูซวย
เยอะอยู่อ่ะ
ในส่วนใหญ่ที่เข้า
เราก็แค่แบบเราก็พูดจาดีๆกับเขาเขาก็ให้เราเราก็อย่าไปด่าเขาเซอร์ก็ใจดีกับเราไงเราก็ไม่ควรด่าเพราะเขาไม่เคยด่าเราเราก็ไม่อย่าด่าเขาสิบอสด่าเออบอสเขาอยู่กับบอสมานานเขาก็กล้าด่าปกติผมไม่กล้าด่าอยู่แล้วแหมดูนี่แม่งเนาะเดี๋ยวกูซัดให้เลยนี่คุณแผนเมืองเอพี่อะไรยังไม่มีสาวสักคนบอกคุณแผนเมืองเอลืมอีก
เห็นปะ
สองคันสองคัน
วนไปไหนของกูเนี่ย
ถ่ายมาแต่หน้าแลนเราอะ
ที่เข้าในบ้าน
กูขอสวยบ๊อบเลยไอ้บ๊อบซื้อ100 นัดกูขอ20 นัด
เคลม X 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 เคลมเคลม X เคลม X เคลม X เคลม X
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บเธอเรียกสภายัง
ตำรวจตกตำรวจตกหนึ่งตำรวจตกหนึ่งฮัลโหล
ที่ไหนเนี่ยโดนอ่ะ
ครอบค่าเป่าหู100,000นะ
โดนรวบยิงแล้ว
พี่ไม่พูดเลยเบบี้
ผมอุตส่าห์ช่วยถ้าไม่มีผมพี่ไม่ได้ปืนหรอก
โอ้อันนี้ก็จริง
สวัสดีครับพี่
ผมขอ100,000
สวัสดีครับ อ้าวแล้วคู่หูเองอ่ะ
มันขึ้นรถไม่ได้ต้องเข้าบ้าน
ผมนี่ไง
อ้าว
ไม่มีหนวดแล้วดูไม่ออก
ใช่เหรอ
นี่
ไม่คือมันสองคนเหรอ
ใช่
พี่เห็นป่ะ
นี่เป็นไง
ไม้บอกอะไรละ
บวกสาม
พี่เห็นป่ะ
นี่ไงมีวอลด้วย
ถือวอลด้วยน่ะ
มึงขาดอะไร บัตรประกันอาวุธ
ขาดบัตรประกันกับสวิต
บัตรประกันอย่างเดียวเลยพี่
เดี๋ยวรอรอบนี้เสร็จก่อนแล้วรอดูว่ายังไงเดี๋ยวพี่ลองคุยกับบ๊อบให้แล้วก็อีกทีนึงแล้วก็ถามเพื่อบอก
วันนั้น วันนั้นพี่บ๊อบปลุกไฟว่าผมจัดอ่ะให้ไปเอาอาวุธเอาวอลมาปุ๊บ2 วันว่าผมมีไม้มีวอลเลยรถยังไม่มีเดี๋ยวรอเก็บ
รถอะ เฮ้ยแต่มึงมีไว
ตังค์ซื้รถกัน
จริงนะอันนี้ไม่ได้โกหกไอ้แป๊บนึงนะ
เอาดี
ครับเทรดปืน
เหตุปืนจากใครไปใครคะ
จากเซอร์ไปคอบบ้าครับ
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยมันไวจัดเลยเว้ยไอ้เหี้ยมันไวจริงนะมันไวจริงนะ
ทำไมปืนมันถึง trade ได้อะพี่ผมไม่รู้เรื่องนี้เท่าไหร่
ปืนแก๊งไง
อ๋อ ก็คือซื้อจากสภาเหรอหรือตีเอง
เต่าอยู่จนตัวตายอ่ะอันนี้เราไม่ว่ากันครับตอนนี้ก็คือผมจะเล่น LK เป็นที่สุดท้ายในการเล่น GTA แล้ว
เข้าได้ด้วย
ถ้าทุกคนเลิกเล่นผมก็จะเลิกเล่นไปพร้อมทุกคน
โอ้ย
ถ้ายังเล่นต่อได้ยัง run ต่อได้ก็ยัง run ต่อไป เป็นแก๊งสุดท้ายที่จะอยู่ละไม่ไปแก๊งไหนละอันนี้จากใจเลย ไม่ย้ายไม่ไปไหนอยู่กับเพื่อนตรงนี้ยาว
ไอ้เหี้ย กูเขาล้มโคตรนานแล้วเขาไม่ปล่อยกูอ่ะมึงว่ามันไหววะ
จนแก่เฒ่า แค่นั้น
ขออนุญาตค่ะ
เห็นแล้วไม่ให้ผมเข้าบ้านอะอย่างนั้นน่ะไอ้
ๆไม่ย้ายละไอ้เหี้ยไม่ไปละคิดถึงกลับมาคนดูเล่นกับเพื่อนผมสนุกชิบหายได้กลับมาเล่นกับเพื่อน feel เก่ามันคนละ feel กันด้วยผมจะบอกให้ฟัง คือผมอยู่เอซอะมันก็เป็นอีก feel หนึ่งเว้ย feel เพื่อนที่เล่นเจอกันในเกมเว้ยก็สนุกก็รักกันก็ปกติของในเกม แต่เพื่อน OC อย่างไอ้บ๊อบไอ้ล่างเงี้ยคือไม่เป็นเพื่อน OC ที่เล่นมันแซวกันนะ
อันนี้290
เลขอะไรครับ
290
เชียเสียงเขาหล่อใช่ปะเสียงหล่อปะถูกไหมครับ
ครับ
เชี่ย
ค่ะ
เสียงเขาหล่อเสียงหล่อพอใช้ได้อยู่นะ สว่ามันคือที่สุดท้ายแล้วมันคนละ feel กันเสียงหื่นหน้ามึงอะเฮ้ยทุกคนได้ยินไหมครับ ในวอลได้ยินไหม
ได้ยินว่าไงครับ
เออวันนี้ผมจะขอหยุดด่าคุณเซอร์เซอร์อาทิตย์หนึ่งนะครับ ทุกคนห้ามด่าเขานะครับ
โอเค โอเค
ผมขอเลย
ไม่ได้อะถ้าทำไม่ได้อะ
เออผมขอได้ไหมล่ะอาทิตย์หนึ่งเขาใจดีให้ผม trade เลยนะ
อ๋อ นี่คือขอทุกคนห้ามด่าเซอร์ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะไปขอบอสไก่บ๊อบเอง ส่วนตัว
ต้องไปคุยทางนู้นเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตรุ่นใหญ่
คุย เลยไอ้ต้องไปคุยรุ่นใหญ่นะ
เขาใจดีให้ผมอะว่าไงครับว่าไง
หรือว่าเขาไม่ไหวกับค่าลูกกระสุนปืนหรือเปล่า
อ่าได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวนะ
ผิดปืนนะเปล่าครับ
เซอร์ไม่ไหวหรือเปล่า
อะไรนะ
ถูกแล้วครับ เมื่อกี้ผิด
ไอ้ยเมื่อกี้ถูก อันเนี้ยผิด
ไม่ใช่
เอาใช่เมื่อกี้ถูก อันเนี้ยผิด
ผิดผิด
ไม่ผิด
ผิด
เอาไม่ผิดจริง
ไม่ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว
ๆ อ๋อโอเคครับไปแต่